ชัวร์เดี๋ยวเราทำอีกครั้งหนึ่งนะ ด้วย Account ที่เป็นของส่วนตัว แล้วผม log out ก่อน เสร็จแล้วผม sign in ด้วย Account ส่วนตัว เอาล่ะ แล้วผมก็จะไปซื้อสินค้าเหมือนเดิมนะครับ Natural Soap Category ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย Soap กดโอเค Sourcing type ผมเปลี่ยนหน่อยนึงก็ได้เป็น Customize Product ต้องการ OEM ไปเลย มา ราคา Customize Logo อ่ะ โอเค อ๋อ เลือกได้ 7 อย่างนะ เอา 2 อย่างพอ Sourcing purpose ต้องการสำหรับเอาไปขายต่อบ้างทีนี้ Quality Quantity ปริมาณซื้อสัก 5,000 ชิ้น เพราะเราจะไปขายต่อ FOB Prefer unit ชิ้นละเหรียญพอ ไม่ ถ้าจะซื้อขายต่อต้องขอถูกหน่อย 0.7 เหรียญ แล้วเดี๋ยวไปขายเหรียญหนึ่งนะฮะ กลิ่นชอบ Jasmine Type เป็น Bath Soap Ingredient เป็น Herbal แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ Handmade มีปัญหาในการพิมพ์ตรงนี้ เพราะนั้นผมก็จะไปพิมพ์อย่างนี้ I want to buy handmade natural or organic soap อยาก copy วางเข้าไปนะครับ attachment ใส่รูปเมื่อกี้ที่เราไปโหลดมา หน้าตาสบู่ที่เราต้องการเป็นแนวนี้นะครับ โอเค เป็นแนวนี้ เสร็จแล้ว certify ไม่ต้องใส่นะ ไม่ต้องการ cert เอาใส่สักหน่อยแล้วกันให้มันแตกต่างจากเมื่อกี้ ขอเป็น cert FDA ต้องมีอย.เป็นสินค้าเครื่องสำอางมา FDA Shipment method เป็นส่งทางเรือประเทศไทย shipment in 20 วันเลย ไม่รีบ Term TT โอเค I want to buy share โอเค กด submit อ่ะ ทีนี้ได้นะฮะ